เหมือนมีคนเสริมเยอะแล้วก็ดูดีขึ้นทุกคน ดีขึ้นมากเลยค่ะ รู้สึกดีขึ้นมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณนุชมาทำอะไรที่วชิราคลินิกคะ
เสริมขมับค่ะ
คุณนุชทำขมับไปกี่วันแล้วคะ
เดือนเดือนกว่าค่ะ
ก่อนตัดสินใจที่จะเสริมขมับรู้สึกมีปัญหาตรงจุดไหนบ้างคะ
ตรงขมับค่ะ พอดีขมับมันยุบเยอะค่ะ
อืมรู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังทำไปแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ รู้สึกดีขึ้นมาก
อืม
ว่าแต่ก่อนมันไม่มั่นใจช่วงเรามัดผมอะไรแบบเนี้ย
รู้สึกว่าหน้าละมุนขึ้นไหมคะ
รู้สึกค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาเสริมกับหมอแชมป์คะ
พอดีพี่ดูในรีวิวเหมือนมีคนเสริมเยอะแล้วก็ดูดีขึ้นทุกคนพี่ก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ค่ะ
อืม อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่มั่นใจหรืออะไรก็มาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวบ๊ายบายให้กล้องนิดนึงนะคะ